ชื่อคานธี วสุวิชยกิจครับ พี่มาทำหน้าที่เป็น sound design ให้กับ ที่สำคัญที่สุดเรารู้สึกว่าทุกอย่างน่าจะถ่ายเทไปที่การแสดงของนักแสดงเพราะฉะนั้นไอ้ sound ที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยหลักๆแล้วเนี่ยมันก็คงจะเป็นในแง่ของเชื่อมฉากแต่ละฉากแล้วก็เน้นในภาวะของตัวละครในช่วงสำคัญเท่านั้นแต่ณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลัง ทำก็คือว่าดูในแง่ของดีไซน์ต่างๆอย่างเช่นฉากอย่างเช่นเสื้อผ้าต่างๆเพื่อให้ sound เนี่ยมันได้พูดคุยได้สื่อสารกันไปด้วย โอ้ชอบมากมันพูดในระดับของโครงสร้างของทางสังคมมันกำกับควบคุมคนมีพฤติกรรมหรือมีการแสดงออกในลักษณะแตกต่างอย่างเช่นไปตามระบบเพื่อความอยู่รอดผลของคนคนหนึ่งซึ่งกำลังสื่อสารกับระบบมันเป็นยังไงเท่าที่ผมอ่านนะครับ อันดับแรกก่อนผมต้องบอกว่าผมอยากให้คนดู ต้องเตรียมตัวมาสำหรับการดูละครเรื่องนี้เพราะว่า